สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู kobelco SK 200 รุ่น SM หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แกะมาได้ 3,200 ชั่วโมงครับ โอ้ ยังเปรี๊ยะอยู่ <laughs> ก็ตรงนี้จะทำประตูน้ำนะครับ ก็เลยต้องเปิดน้ำออก เปิดน้ำเข้าบ่อใหญ่ อ๋อ โอ้ ไม่รู้ว่าโชเฟอร์ชื่ออะไรนะ <laughs> ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น 4 มิล SM ก็ไม่มีไฟท้ายนะครับ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าเนี่ย 21 ตันครึ่งครับ ไม่มีกล้องหลัง ไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ไม่มีไฟท้าย อย่างอื่นก็เหมือน Mark 10 หมดแล้วครับ ค่าตัวนี่ 4 ล้านมีทอน 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket ของเขา 4 มิลครับ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก ทอยดินให้ได้ดูสวยๆหน่อย JO5E-TG ครับ ฮีโน่ 144 กิโลวัตต์ คูณด้วย 1.341 รีดม้าได้ 155 ตัวครับ ปั๊มคาวาซากิหรือว่า KPM คาวาซากิ K7V <laughs> เอาตักไปเรื่อยครับ ใบแท็ก 80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 การ์ดข้างละตัว SM 3,200 ชั่วโมงก็ยังหล่อกิ๊กครับ มีความเร็วสูงครับ ถ้าเทียบกับรุ่น 8 นี่ บูมสลักอะไรนี่ตัวนี้จะหนาครับนะ จะแข็งแกร่งกว่ารุ่น 8 นะครับ หรือว่า YN 15 นะ YN 15 ก็ Mark 10 SM แล้วก็ความ smooth นี่จะสุดยอดกว่ารุ่น 8 ครับ ดูแลโดยอริยะครับ อริยะ Equipment แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ก็เป็นรถที่ยอดฮิตยอดนิยมครับสำหรับ kobelco ตั้งแต่ Mark 1 นะ จนถึง Mark 10 อาจจะไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ครับ แต่ก็ ชมได้ครับ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี สาวๆนี่ดูฟรี ไม่ต้องเสียตังค์ครับ เข้าไปดู YouTube หรือว่าเพจนะครับ หรือว่าริวชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck โอ้ น้ำยังแห้งเนี่ยน้ำประปาหมู่บ้านครับ ตัวเดินนี่น่าจะคายาบ้าครับนะ แต่ว่าถ้าเป็น104นี่นับเจสโก้140 LC รุ่น 11 แล้วก็ถ้าเป็น Mark 10 ตัวท็อปนะครับตัวท็อปจะกล้องหลังมีไฟกระพริบปุ๊บวับปุ๊บวับ ก็จะค่าตัวจะ สูงกว่า SM นี่ ก็จะ4 ล้านมีทอนครับนะ เครื่องยนต์ก็4สูบเทอร์โบ common rail นะครับอินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำฮีโน่ นะ โอ้เฟรมใหญ่นะ ชอบสีนะ สีสบายตาครับ นี่ก็หาปลากันพี่น้องนะ โอ้ หาปลากัน ปลาเยอะอยู่ตรงนี้ ผมบอกว่าปลาคอดปลาดุกปลาตะเพียน เยอะอยู่ kobelco 104ก็ได้รับความนิยมมากครับนะ ใช้เครื่อง Isuzu CJJ K7V Nabjesco บุรีรัมย์นี่โอ้มีเป็นน่าจะ20 คันนะพี่น้อง ส่วน SM ก็ถือว่า ใช้กันเยอะครับ Mark 10 ก็จะตัวเต็มท็อปนะเต็มรูปแบบ นี่อาจจะลดเฟอร์นิเจอร์ไป หรือว่าลด option ไป 4-5 อย่างครับนะ แต่ความสามารถก็พอๆกับ ตัวท็อปแล้วครับนะเพียงแต่ไฟท้ายไม่มี นะครับถ้ามองข้างหลังไม่มีไฟท้ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ สวิตช์ ตัดนะครับ อย่างอื่นก็โอเค ใช้ได้ครับใช้ดี เร็วแรงประหยัด แล้วก็อึดทนเหมือนกันนะครับ เอ๊ะคนขับนี่ได้อาบน้ำป่ะเนี่ย สงสัยสิไม่ได้อาบน้ำพี่น้องน้ำมันคุ้น เลยไม่ได้อาบโอ้เหมือนฝนจะตกครับวันนี้วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ทั้งวันครับ เดี๋ยวจะไปช่อง 7นะครับเนี่ย โอ้นี่ฝีมือนะไม่ธรรมดาครับเนี่ย น่ะ เรื่องบูชอะไรจะแข็งแกร่งกว่ารุ่น 8 นะครับ เสริมความแข็งแกร่งสลักบูช ปั๊มระบบ แล้วก็จะเพิ่มประสิทธิภาพประหยัดเชื้อเพลิงกว่ารุ่น 8 ประมาณ 16% นะครับ ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยครับสำหรับ Kobelco แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าโรงงานก็อยู่เมืองไทยนี่แหละนะครับ จังหวัดระยอง ปัดให้ดูสวยงามครับ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ต้องการปรึกษาก็ได้เลยครับ เรื่องรถขุดหรือว่าเรื่องการทำมาหากินนะพี่น้อง อาชีพนั้นมีเยอะ อ๋อ เอ๊ะ สิลงไปไสละหมอ โอ้ แกไปดึงสโลปครับ อ๋อ ตรงนี้เปิดน้ำแล้วก็ดึงสโลปให้ แต่งให้สวยงามครับ เอาแค่ 8 นาทีพี่น้อง อาจจะไม่ค่อยฟึดฟัดฟึดฟัด เพราะว่างาน เรียกว่างานเคลียริ่งให้สวยงามครับ ก็ไม่ต้องรีบ พี่น้องก็หาปลานะฮะ ด่างมาดักปลาพี่น้อง เต็มบ่ออยู่ เวลาหมด หมดเวลาครับ เอาแค่ 9 นาที ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ